วันนี้นะคะมินจุนก็กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ มินจุนนะคะ ก่อนมาก็ขี้ไปแล้วนะคะหนึ่งรอบแล้วก็คือแบบเปียกกางเกงหมดเลย เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ หล่อมากเลย มินจุนหล่อกว่า มินจุนพอใช้เป็น
그럼
เครื่องยังไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยยัดนมไปแล้ว แล้วก็จะหมดแล้ว <laughs> อย่าร้องนะมินจุนใช่ป่ะ วันนี้นะคะมินจุนก็กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ มีมีมีแม่ มีพ่อ แล้วก็มีมินจุนฮะ
돌아가 는 거지. 민준이가 다낭에서 생겼잖아.
อืม
고향이지 어떻게 보면.
โอ้โอ้อาปะอาปะอันนี้เราก็นั่งรถบัสนะคะ อาจจะแบบมืดหน่อยเพราะว่าเราบินตอนดึกนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายอีกทีเจอกันที่สนามบินเลยจ้า มินจุนนะคะ ก่อนมาก็ขี้ไปแล้วนะคะหนึ่งรอบแล้วก็คือแบบเปียกกางเกงหมดเลย อันนี้ก็มาใส่กางเกงให้มินจุนนะคะ
참
อ๋อ 기분 좋아. 웃어? 웃어? 기분 좋아? 어 ช้า ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินแล้วนะคะ ก็ใส่กางเกงให้ลูกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินกันจ้ะ คุณแม่ก็จะประมาณนี้ ไม่แต่งหน้านะคะ ก็จะดูแบบโทรมๆหน่อย คุณพ่อก็ยุ่งกับการจัดกระเป๋านะคะ ประมาณนี้เลย เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ E นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่นะคะ เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของมินจุนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะรอดหรือเปล่านะคะ อ่า 기분 어때? 민 준이랑 같이 가요?
응?
ฮะ 기분 어때?
좋지.기 분 좋지.
ภาษาไทย ภาษาไทย
รู้สึกดี
<laughs> ดูมินจุนนะคะ คนนี้นะคะแบบหายห่วงเลย เพราะว่าหลับอย่างเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันบนเครื่องนะคะว่าจะร้องหรือเปล่านะคะ นี่
여기.
หลับยัง เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หนังสือเดินทางเราก็จะแบบ จางแล้วนะคะ เพราะว่าใช้เดินทางบ่อย อันนี้ก็จะเป็นของมินจุนแล้วก็ของพ่อมินจุนนะคะ นี่ก็หลับสบายมาก ขอให้หลับแบบนี้บนเครื่องนะจ๊ะ ไม่งอแงนะจ๊ะมินจุน ไอ้ยา เขียวอ่ะ อืม ก็เดี๋ยวรอจากเราโหลดกระเป๋าเนาะก็รอประมาณห้านาที ประมาณห้านาทีนะคะ
많이 먹어. 아니,
น่าจะมาเอา
어, 아니 맛있는 거야 이거 요새.
รอห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่
응.
ข้างในแล้วนะคะ
좀만 좀만 좀만. 음, 음, 음.
มัดออฟโซว่าเรา
아, 한 입만, 한 입만, 좀만. 아이, 좀 많이 먹. 이거 너무 많이 먹었어. 너무 많이 먹었다.
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เกตนะคะ ต้องไปขึ้นรถไฟเนาะ ก็อยู่ที่ เอ่อ ร้อยสี่นะคะทุกคน เกตร้อยสี่ ก็ต้องไปต่อขึ้นรถไฟค่ะ มินจุนอาป้านะคะ ก็จะให้
어, 그러네. 나 지금 처음에 애 기 데리고는 처음이라 이게 쉽지 않아.
เข็น <laughs> เข็นรถขึ้นลงบันไดเลื่อนนะคะ
어,
ชมก็
예, 아, 여기가. 와, 이게
นี่นะคะ เราก็ต้องหาลิฟต์นะคะ ก็มีคนใจดีนะคะ เขาบอกว่าลิฟต์อยู่ตรงนี้นะคะ
처음이니까. 그래서 다 잘 알려주셨다.
เนี่ย
그러니까 사실 벨트 없어도 되는 거잖아. 벨트 안 써도 돼?
นี่นะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆ สู้ๆ
수수!
สู้ๆ มินจุนสู้ๆ มินจุนทำใจหน่อยนะ อาป้า อาป้าไม่รู้เรื่อง
야, 벨트 빼고 싶어, 이거.
เขียว
어?
เขียว นี่เลย
뭘 뜻이야?
นั่นน่ะ
아니, 괜찮아, 앉아.
เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคน ในรอบห้าเดือนของการบินของเรานะคะ พร้อมพ่อแม่แล้วก็ลูกค่ะทุกคน ไปจ้า หวังว่ามินจุนจะไม่ร้องไห้ตอนเครื่องขึ้นนะ หา coffee shop coffee shop
어, 알겠지.
นี่นะคะก็ใส่ รถเข็นนะคะเข้ามาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะไป เอ่อเข้าเข้าเออเขาเรียกอะไรนะ boarding time แล้วนะคะ นี่
네. 이거 들어, 너, 너 보면 잠시만요. 접을 수 있어요.
นี่นะคะกำลังจะเข้า gate แล้วมินจุนสู้ๆนะลูก หลับแบบตั้งแต่ตั้งแต่มานะคะ ก็จะขึ้นเครื่องแหละ เดี๋ยวไป ขึ้นเครื่องก่อนนะคะทุกคน ก็ขึ้นเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มินจุนก็ยังไม่ตื่นนะ นี่ หล่อมากเลยค่ะ <laughs> มินจุนหล่อกว่า
음.
มินจุนพอใช้สังเกต
그럼.
มินจุนชอบ ไม่ร้องนะคะลูกชาย เครื่องยังไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยยัดนมไปแล้ว แล้วก็จะหมดแล้ว <laughs> อย่าร้องนะมินจุนใช่ปะ อูจิมะ
를 매셨는지 다시 한번 확인 해 주십 시오.
มินจุนสู้ๆนะ อาปาสู้ๆนะ
또한 좌석 등받이와 테이블은
มินจุนไม่ร้องเลย
네,
หลับสบายมากเลยค่ะ
As you may experience turbulence.
มินจุนได้ที่เหมาะเลยนะคะ นอน สบายเลยนะคะ นี่ เครื่องขึ้นก็คือแบบไม่ร้องเลยนะ แต่เราเดี๋ยวรอดูเครื่องลงนะว่าจะร้องหรือเปล่า มินจุนนะคะ ก็ตื่นมาตอน ตีสี่ยี่สิบห้านะคะ มากินนม เครื่องก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
Gate. All mobile phones and electronic devices are to be switched off or switched to flight mode. Smoking is strictly prohibited, including e-cigarette and vaporizer. Our sales services have now concluded.
ถึงแล้วจ้า ดานังนะคะทุกคน มินจุนก็คือแบบว่า หลับนะคะ ไปค่ะ ไปรับกระเป๋ากันนะคะทุกคน
사 번 아니야? 사 번.
ไม่รู้ มินจุนคือหลับอย่างเดียวเลยนะ
응. 에어컨 좀, 에어 컨 좀, 에어컨 좀.
สบายมาก เคียวเดี๋ยวถ้าเรารับกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่พักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้นะคะจะไปไหนหรือว่าจะได้อยู่แต่บ้านนะคะ เดี๋ยวกิฟจะถ่ายบรรยากาศการมาเที่ยวที่เวียดนามครั้งนี้กับลูกนะคะ สวัสดีครับ เจอกันครับ